สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Answer Tarot of Love อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะผู้อ่านจะทำ Random นะคะ ให้กับคุณทุกๆคนนะคะ ที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ หัวข้อ Random ของเราวันนี้นะคะ ก็คือก่อนนอนคืนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อของผู้อ่านนะคะ ที่ผู้อ่านคิดทำเองขึ้นมาขึ้นมาเองเลยนะคะ ของ channel นี้ไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใครนะคะ เป็นหัวข้อประจำนะคะ แต่ก่อนที่ช่วงทำ YouTube ใหม่ๆอ่ะทำช่องทำช่องใหม่ๆอ่ะทำหัวข้อนี้นะคะ ทุกวันทุกคืนก่อนนอนนะคะ เพื่อส่งทุกคนนะคะเข้านอนนะคะ แล้วก็เพื่อส่งพลังบวกนะคะ ต่อให้กับทุกทุกคน เพื่อส่งทุกคนเข้านอนอย่างหลับฝันดีนะคะ เพื่อจะได้ตื่นขึ้นมานะคะพบกับเช้าวันใหม่นะคะ สู้กับโลกใบที่ยุ่งเหยิงนี้ไปด้วยกันนะคะ หัวข้อของเราก็คือก่อนนอนคืนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะคำทำนายยังคงเป็นแบบโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายตามหน้าไพ่นั้นนะคะ จะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคนเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคนนะคะ และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ตัดทิ้งไปได้เลย อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์นะคะ รับไปแต่สิ่งที่ดีๆพอนะคะ ก่อนไปฟังคำทำนายนะคะ ขอประชาสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมนะคะ ทางช่องว่ายังคงมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ยังจำหน่ายนะคะ แบ่งบูชาวัตถุมงคลนะคะ หรือว่าจี้พระพิฆเนศพระแม่กาลี พระแม่ลักษมีนะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าขนส่ง ห้าสิบ บาท ไม่มีปลายทางนะคะ ใครสนใจก็แอดไลน์ทักแชทมาได้นะคะ และตอนนี้ก็เปิดรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ แบบโทรคุย หนึ่ง ชั่วโมง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แบบพิมพ์ สิบ คำถามนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็แอดไลน์ทักแชทมาได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู พูดผิดนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังทำนายก่อนเลยนะ ก่อนนอนคืนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนี้เขาเป็นใคร ใช่คนที่อยู่ในใจคุณไหม ใช่คนที่คุณคิดเอาไว้หรือเปล่า หรือใช่คนที่คุณรอคอย ใช่คนที่คุณนึกถึงเขาไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าพลังงานนะคะ พลังงานของคนคนนี้กับคุณเป็นอย่างไรกัน อุ้ย หกถ้วย อุ้ย ใบแรกก็หกถ้วยเลยเหรอคะ ใบแรกหกถ้วยนั่นคือ เป็นคู่จากอดีตชาติก็ได้ เป็นคนที่คุณเคยรู้จัก เป็นเพื่อนเก่านะคะ หรือว่าเป็นบุคคลเก่าๆที่เคยรู้จักหรือ หรือคนรักคนเก่า เขาคิดอะไรกับคุณ อุ้ย เขาอยากขอคุณเริ่มต้นใหม่เหรอ อ้าวทำไมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน ว่าไพ่จะบอกว่าอะไร อู้ ใจร้อนมากเลยนะเนี่ย น่าจะประมาณว่าติดต่อคุณไม่ได้เลย ไม่ได้พูดด้วยเลยนะคะ คุณไม่สนไม่คุยไม่แคร์ โอเค อีกหนึ่งใบพอชัดเจนละ อ่ะคนคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ พูดถึงบุคลิกลักษณะก่อนเนาะ ตัวสูงใหญ่นะคะผิวเนี่ยขาวนะ ต่างชาติได้คนไทยได้แต่ถ้าเป็นชายไทยคนไทยเนี่ยก็คือผิวถ้าเกิดว่าจะดำจะแทนก็ไม่ดำซะทีเดียวนะคะน่าจะแทนแทนแค่นั้นเองนะคะเกิดจากกิจกรรมเกิดจากการทำงานอะไรของเขาเขาชอบการออกกำลังกายเขาชอบพัฒนาตัวเองนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ชอบเอาชนะคนอื่นเป็นคนที่ชอบเอาชนะคนอื่นควบคุมคนอื่น นะแต่เป็นคนที่มีความมั่นคงมั่นคงในชีวิตแล้วเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ เขารู้สึกว่า ถ้าพูดเรื่องของคุณขึ้นมาเขาจะใจร้อนแล้วก็หงุดหงิดวู่วามขึ้นมาทันทีเขาค่อนข้างใจร้อนในความสัมพันธ์นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือทำไมถึงอยากจะกลับมาเริ่มใหม่อะ ทั้งๆที่ดูจากพลังงานไพ่นะคะ อาจจะเป็นการที่ไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าเป็นคนที่ชอบควบคุมทำให้คนรู้สึกอึดอัดไหมนะคะหรือว่ามีมีปากเสียงกันนะคะหรือด้วยเหตุผลต่างๆนานาจากการทำงานการเดินทางไกลหรือว่าคนไกลนะคะทำให้ต้องห่างหายกันไปแล้วก็จะได้ อยากจะกลับมาสานสัมพันธ์กันอะอยากจะพูดจะคุยกับคุณอีกครั้งคิดถึงคุณอะอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอะนะคะคนคนนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า หรือเป็นคนเก่าๆไหมคะคนที่อายุน้อยกว่าคุณอะอืมเด็กกว่าคุณได้รักต่างวัยถ้าพูดว่ารักต่างวัย มันอาจจะไม่ใช่ว่ารักแค่รักต่างวัยอาจจะเป็นรักคนละวัย คนละเออ เขาเรียกอะไรนะวุฒิภาวะด้วยวุฒิภาวะด้วยความรับผิดชอบในชีวิตในครอบครัวในสังคมต่างๆนะคะคือต่างกันมากนะคะ อืมเขาค่อนข้างใจร้อนนะคนคนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องคุณขึ้นมาเนี่ยเขาทำไมเขารู้สึกใจร้อนวู่วามหรือคุณไม่ได้คุยกันนานแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าทำไมถึงอยากกลับมาเก่าๆอยากกลับมาเรื่องอะไร เพราะอะไรถึงอยากกลับมา โอ้ ห้าถ้วย เลิกกันแล้วนะ The Tower ไพ่สองใบนี้ออกมาเองนะคะยังไม่ได้เลือกเลยอ่ะทีนี้เลือกแล้วสิบดาบแน่นอนนะคะเกิดการทะเลาะกันเกิดการหักหลังทรยศกันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปมีคนอื่นหรือมีใครแอบซ่อนไว้หรือเขาเข้ามาหาคุณทั้งที่เขายังไม่โสด แล้วคุณมาจับได้คุณมารู้คุณก็เลยไปอ่าทีนี้รู้แล้วนะคะว่าเป็นเพราะอะไรนะคะหรือหรืออีกอย่างหนึ่งคือคุณนั่นแหละมาทีหลัง นะคะคุณมาทีหลังนะคะ อ่ะ ในลักษณะนี้นะความสัมพันธ์ในลักษณะนี้คนคนนี้แบบนี้เขาอยากจะฝากข้อความมาถึงคุณ ว่าโอเคเราไปดูข้อความกันนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะพูดอยากจะบอกกับคุณก่อนนอนคืนนี้ จากใจเขาเลยนะ จากใจเลยว่า อยากจะบอกอะไร อุ๊ยกระเด็นออกมาแล้วเดี๋ยวนะคะ หล่น โอ้ไพ่สองใบนี้หล่นนะ เอาใบนี้ก่อน We will be together again นะคะ เขาอยากกลับมา อยากกลับมาเป็นอยู่กับคุณอีกอ่ะ อีกครั้งอ่ะ อยากจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งอ่ะ I want to feel that way again เนี่ยเห็นไหม เขาอยากจะมีคุณอีกอ่ะ เนี่ยสองใบนี้หล่นลงมาพอแล้วสำหรับนี้ไม่เปิดนะคะ เพราะไพ่หล่นลงมาเองสับแล้วไพ่หล่นลงมาเองนะคะ เอาสองใบพอโอเค พลังงานค่อนข้างที่จะตรงกัน พลังงานค่อนข้างที่จะล้อกันนะคะ เขาเป็นฝ่ายที่ต้องการแบบนี้นะคะ อ่า คนคนนี้ชอบออกกำลังกายด้วยนะ ชอบดูแลตัวเองนะคะ ชอบดูแลตัวเองแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตด้วย อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนในสังคมที่ค่อนข้างที่จะโด่งดัง ในแวดวงสังคมที่เขาทำมานะ อยู่คนเดียวใช่ไหม โอ้ เขาสงสัยนะ เขาอยากจะรู้ อุ๊ย อุ๊ย แต่งงานกันไหมรักมากๆนะ โอ้ย จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว เอ๊ะ ตัดใจไม่ได้ เขาบอกว่าผมหรือว่าฉันนะคะ ผิดเองขอโทษ อ้าว เขารู้ตัวนะ สิ่งที่เขาทำกับคุณในสิ่งที่เขาทำไปแล้วไม่ดีทำตัวไม่น่ารักอะค่ะ เมื่อไหร่จะกลับมา โอเค แสดงว่าอย่างที่ผู้อ่านพูดไปตั้งแต่เริ่มว่า คุณอาจจะเป็นฝ่ายทิ้งเขามาเอง เพราะว่าคุณคุณรับไม่ได้ คุณทำใจไม่ได้ในสิ่งที่คุณได้รู้เขาทำสิ่งที่เขาทำอะนะคะ ขอโทษนะ ขอโทษนี่ขึ้นมาสองใบแล้วนะ อืม จะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้วนะคะ แล้วก็ขอโทษอะไรเงี้ย ขึ้นมาสองใบแล้วนะคะ อยากเห็นหน้าคิดถึง อ่า โอเค ขออีกหนึ่งใบนะคะ อุ้ย ขาดเธอขาดใจ แต่มันมีไพ่คำว่าขอแต่งงานนะ ผู้อ่านมองว่าในอนาคตอันใกล้ หรืออนาคตอันไม่ใกล้ไม่ไกลนี้ ถ้าความรักแบบนี้ได้กลับมาปรับความเข้าใจหรือกลับมาพูดมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ผู้อ่านมองว่าความรักครั้งนี้จะเดินหน้าต่อไปได้นะคะ ถ้าคนคนนั้นนะ ขอขอย้ำตรงนี้นะ ถ้าคนคนนั้นไม่ได้ทำผิดจนไม่น่าให้อภัย อ่า ต้องใช้คำนี้ ถ้าคนคนนั้นไม่ทำผิดจนไม่น่าให้อภัยนะคะ โอ้ ขอแถมหนึ่งใบ รัก มือมันไปเปิดเองนะคะ อืม อ่านมองว่าจะกลับมา แต่การกลับมาครั้งเนี้ย บอกก่อนว่าก่อนตอนไปทรยศการหักหลังกันหรือมีเรื่องไม่เข้าใจมีบุคคลที่สามนะคะ หรือเขาทำให้คุณตกเป็นบุคคลที่สามโดยไม่รู้ตัว ถ้าความรักครั้งเนี้ย สภาวะการแบบเนี้ยกลับเข้ามาอีก จะต้องเริ่มใหม่นะคะ ไม่ใช่ว่ากลับมาแล้วดีเลย แต่งเลยมั่นเลยไม่ใช่นะ ต้องเริ่มใหม่ ต้องสานต่อกันใหม่นะคะ ยังไงก็ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนนะคะ ที่ได้ชมคลิปนี้นะคะ รับพลังงานที่ดีๆไปนะคะ แล้วก็ขอให้พลังงานดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นจริงกับคุณนะคะ เพราะผู้อ่านตั้งใจที่อยากจะทำเพื่อสร้างพลังงานดีๆให้กับคุณทุกคนนะคะ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ รับเอาแต่สิ่งดีๆ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นจริงกับคุณ ผู้อ่านเชื่อแบบนั้น และผู้อ่านก็ทำอยู่นะคะ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ อะไรไม่ดีทิ้งมันไป ไม่ต้องไปสนใจ รับเอาไปแต่ข้อความดีๆคำทำนายดีๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในความรักนะคะ กับคนที่คุณรักและปรารถนานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ